เมื่อครั้งที่จอมทรราชตั๋งโต๊ะเรืองอำนาจ กลุ่มพันธมิตร 18 หัวเมืองต่างร่วมมือกันเพื่อหวังโค่นล้ม และในที่ประชุมทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าให้อ้วนเสี้ยวเป็นผู้นำ เพราะด้วยชาติตระกูลที่รับราชการมานานถึง 4 ชั่วอายุคน และขนาดกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในขณะนั้น นับว่าเหมาะสมแล้ว แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปอ้วนเสี้ยวกลับไม่ได้แสดงออกถึงภาวะความเป็นผู้นำ รวมถึงอ้วนสุดน้องชายต่างมารดา ก็ไม่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คือการเป็นกองหนุนส่งเสบียงที่ดี แต่กลับปัดแข้งปัดขาปัดหน้าเลื่อยหลังกันเอง แม้ว่าพันธมิตร 18 หัวเมืองจะทำอะไรกับตั๋งโต๊ะได้ไม่มากนัก เพราะตั๋งโต๊ะเองก็รอบจัดเอาเรื่อง ประกอบกับการมียอดขุนศึกอย่างลิโป้เป็นมือขวาข้างกายอยู่ด้วย แต่กระนั้นตั๋งโต๊ะก็ยังหวั่นเกรงความร่วมมือของกองทัพ 18 หัวเมืองไม่ใช่น้อย จึงใช้แผนอพยพครั้งใหญ่เพื่อย้ายเมืองหลวงหนี โจโฉเห็นเป็นโอกาสจึงเสนอให้อ้วนเสี้ยวสั่งการโจมตีในทันที แต่แล้วอ้วนเสี้ยวก็ไม่เห็นด้วย โจโฉจึงพาทหารอันน้อยนี้เข้าโจมตีเอง แต่ปรากฏว่าพลาดท่าไม่สำเร็จ พอโจโฉกลับมาในค่ายพันธมิตรอ้วนเสี้ยวจัดงานเลี้ยงปลอบใจ แต่โจโฉรู้สึกได้ในสายตาที่พวกเขาเหล่านั้นมองอารมณ์ประมาณว่าก็ข้าบอกแล้วไงไม่ยอมเชื่อ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าอ้วนเสี้ยวสั่งการให้เหล่าแม่ทัพทั้งหลายเข้าโจมตีเป็นกองหนุนช่วยโจโฉก็ไม่แน่อาจจะเอาชนะตั๋งโต๊ะก็เป็นได้ ในงานเลี้ยงคืนนั้น โจโฉดื่มเหล้าเสร็จก็ระเบิดอารมณ์ออกมา ประมาณว่าพวกเจ้าคิดแต่จะเก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์ แต่ไม่คิดที่จะสู้รบอย่างจริงจังข้าไม่ขอร่วมทางกับพวกเจ้าอีกแล้ว จากนั้นโจโฉก็ชวนเล่าปี่ออกจากกองทัพไป เรื่องนี้กำลังจะบอกเราว่า จงถอยห่างจากพวกที่ไร้เป้าหมาย เพราะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราเข้าถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้น